เอาละครับเข้าสู่การแข่งขันฮะไฟแดงติดครับ ไฟแดงดับนะครับลอสซี่ฮะออกสตาร์ท มียกนิดนึงครับ ในสนามเนี่ยเรดบูลลิงฮะ กับยามาฮ่า เอส อาร์ ที ครับหมายเลขสี่สิบหกฮะ แซง บี อาร์ เอส ขึ้นมานะครับตามหลัง จวนเมียฮะแบดมินเดอร์ครับ พอยปากาโล แจ็ควิลเลอร์โหจวนเมียครับ ที่ลอสซี่เข้ามาครับโค้งสามอะ พอยปากาโลครับแจ็ควิลเลอร์ฮะ โอ้โหแรงจริงอะลอสซี่โอ้โหหลุด track เลยครับ โอ้โห เกือบล้มไปโอ้โหหลุดไปเยอะมากแล้ว รวมกันเป็นอันดับเจ็ดครับ โจเก้มาตินฮะ กับพาแม็กครับโอ้โหอเล็กมาเกสฮะ อยู่อันดับเจ็ดลอสซี่โอ้โหอเล็กมาเกส โอ้โหแบดมินเดอร์ครับ Valentino Rossi ฮะอยู่ในโค้งเจ็ดโอ้โหกระแทกกับ ฟาเซโก้หรือเปล่าครับ แบดมินเดอร์อันดับแปดอเล็กมาเกสอันดับเจ็ดครับลอสซี่อยู่อันดับเก้าแซงแบดมินเดอร์มาใน sector ที่สามครับตอนนี้หนึ่งวิ อยู่ในโค้งเก้านะครับ แซงแบดมินเดอร์อีกรอบฮะโอ้โหออกโค้งสิบทางตรงยาวๆครับ มาเกสนำตามด้วยอเล็กลินมอบิลี่พลอยปากาโลครับเข้าสู่รอบที่สองฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับแปดครับลอสซี่ตอนนี้ ตามหลังอเล็กมาเกสครับ Honda Custom ครับ กับ Yamaha เอส อาร์ ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โค้งสามครับโอ้โห ฟานซิโก้หรือเปล่าครับ อยู่ในรอบที่สองฮะ แซงอเล็กมาเกสได้หรือเปล่าโอ้โห แซงอเล็กโอ้โหอเล็กไม่ยอมครับแซงคืนนะ sector ที่สองครับ ศูนย์จุดแปด วิ โอ้ยเกือบล้มครับท่านผู้ชมโอ้โหอเล็กมาเกสแซงคือลอสซี่ไม่ยอมฮะ โอ้โหอเล็กมาเกตแซงกับลอสซี่ฮะตอนนี้ ยามาฮ่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดไม่แพ้ฮอนด้าครับโอ้โห sector ที่สามครับ โค้งสิบออกทางตรงยาวครับสนามนี้ก็มีทั้งหมดสิบโค้งแล้ว เรดบูลลิงครับมาร์คมาเกตยังนำอยู่ครับโอ้โหมาเกตทำเวลาเร็วสุดนะในรอบที่สามครับ โค้งแรกครับ รอสซี่ขึ้นมาแซงอเล็กมาเกตได้หนึ่งอันดับครับตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดฮะ sector แรกครับ ศูนย์จุดแปด วิครับระยะห่างกับโจเก้มาตินครับโอ้โหดูกติพาแม็กครับแจ็คปิลเล่ครับ ดูกติทีมโรงงานฮะ มียกครับโอ้โหโค้งที่สี่ฮะ ยังอยู่อันดับเจ็ดนะครับลอสซี่ฮะตอนนี้ sector ที่สอง ศูนย์จุดสี่ วิครับ ระยะห่างอเล็กมาเกตก็ หนึ่งจุดเจ็ด วิเลยฮะ วันนี้เขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่ครับสำหรับลอสซี่ฮะ หมายเลขสี่สิบหกผมว่าลอสซี่จะขี่ถึงอายุสี่สิบหกแน่เลยครับค่อยแขน ค่อยวางมือนะผมว่าเดาฮะ sector ที่สามครับ ศูนย์จุดเจ็ด วิครับ ระยะห่างกับโจเก้มาตินเนี่ย สนามนี้ระยะทางไม่ค่อยยาวครับอเล็กลิมโมบิลิลี่โอ้โหลอสซี่ทำเวลาเร็วสุดในรอบที่สี่ฮะ วันนี้จะคว้าตำแหน่ง หนึ่ง สอง ที่หนึ่งไม่น่าทันมาเกตครับที่สองหรือที่สามก็โอเคนะ เหลืออีกสามรอบการแข่งขันนะครับท่านผู้ชมฮะ ระยะห่างโอ้โห มียกครับ โอ้ยหลุดแท็กไปแล้ว โค้งสี่ครับ สองคันหน้าดูกตินะฮะ เอาละครับระยะห่างเริ่มขยับเข้ามานะครับ sector ที่สองฮะ ศูนย์จุดห้า วิครับ ดูกติพราเมกกับทีมโรงงานนะครับลอสซี่จะไล่แซงได้หรือเปล่านะ โอ้โหจอเกมาตินครับ ลอสซี่ฟานเซโกครับตามหลังลอสซี่แล้วตอนนี้ ดูกติทีมโรงงานเหมือนกันครับ ฟานเซโกฮะ โอ้มาเกตทำเวลาเร็วสุดครับท่านผู้ชมโอ้โหเข้าสู่รอบที่ห้าแล้วครับ มาเกตอเล็กลินมอร์บิลี่อันดับหนึ่ง สอง สามอยู่ตอนนี้พอเอปากาโลฮะ อยู่อันดับสี่นะครับ ปีนี้ขี่ฮอนด้านะพอครับ ลอสซี่ว่าไงครับ จะใช้สูตรไหนครับเร่งเครื่องเข้ามาครับโอ้โหใกล้โอ้โหจอเก้มาตีครับแซงพับขวาเข้ามาโอ้โหหลุดไปครับ ขึ้นมาเป็นอันดับที่หกครับตอนนี้ ลอสซี่ขยับได้อีกตำแหน่งฮะโอ้โห เกือบล้มไปครับล้อหลังยกเยอะมากครับตามหลังแจ็คมิลเลอร์พอยปากาโลอยู่ครับ sector ที่สอง ศูนย์จุดสอง วิครับว่าไงแจ็คมิลเลอร์จะ ดีลอสซี่ได้ด้วยครับ ความเก่าของลอสซี่และยามาฮ่านะ โอ้โห ตบไปหนึ่งทีครับ โอ้โห ใส่เกียร์ โอ้โห sector ที่สามครับ ศูนย์จุดเจ็ด วิครับระยะห่างกับพอนะ ฮอนด้า ยามาฮ่าและฮอนด้าครับเอ้ยซูซูกินะพูดผิดครับ มาเกตอเล็กลินมอวิเลียยามาฮ่าซูซูกิฮอนด้าครับ ตอนนี้ฮอนด้าสองคันแล้วโอ้โห ยามาฮ่าทีมอิสระครับตอนนี้อยู่ที่สองอันดับที่สี่อะเอ้ยอันดับที่ห้านะครับ พูดผิดพูดถูกฮะอยู่ในรอบที่หกแล้วท่านผู้ชมฮะ ลอสซี่เหลืออีกสองรอบครับ ถ้าไม่นับรอบนี้เหลืออีกหนึ่งรอบเท่านั้นนะเขาจะขึ้นไปแซงพอได้หรือเปล่าโอ้โห โค้งที่ สามนะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับสามได้ครับสำหรับลอสซี่ฮะตอนนี้ จะไล่แซงมอบิลี่ลูกศิษย์ตัวเองได้หรือเปล่าละ ลอสซี่นะครับจะคว้าอันดับที่สาม ได้หรือเปล่านะฮะ ตามหลังมอบิลี่อยู่นะครับตอนนี้อยู่ในโค้งที่หกฮะ โอ้โห อย่างซอฟซอฟนะครับวันนี้สำหรับลอสซี่ครับ แซงโอ้โห แซงมอร์บิลี่ไม่ได้นะครับ โอ้โหโค้งนี้เสียจังหวะนะครับโค้งสิบฮะโอ้โหพอครับจะแซงคืนนะ เข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมฮะ รอสซี่จะแซงมอร์บิลี่ลูกศิษย์ตัวเองได้แล้วครับ โอ้โห ไอ้หนูพี่ขอสนามนี้ แซงมอร์บิลี่ขึ้นมานะครับรอสซี่ฮะโอ้โห จนได้นะครับขึ้นเป็นอันดับสามได้ครับสำหรับรอสซี่ฮะ โอ้โหหรือว่าเขาจะไล่แซงอเล็กลินอีกคันครับ ยังได้ครับท่านผู้ชมฮะ แต่มาเกตไม่น่าจะทันแล้วครับโอ้โหไกลมากครับมาเกตฮะโอ้โหขึ้นมาแซงอเล็กลินได้อีกคันครับ โอ้โห แซงอเล็กลินในโค้งที่ห้านะครับ sector ที่สองอะ ระยะห่างมาเกต สองจุดแปด วิครับ โอ้โหอเล็กลินไม่ยอมครับพยายามจะแซงคืนนะ อยู่ในโค้งที่เจ็ดครับตอนนี้ โอ้โห sector ที่สามครับ ศูนย์จุดสาม วิระยะห่างกับอเล็กลินครับ รอสซี่ทำได้หรือเปล่าครับจะคว้าที่สองได้หรือเปล่าท่านผู้ชมหรือว่าอเล็กลินจะแซงครับทางตรงครับโอ้โห มาเกตเข้าเส้นชัยแล้วครับโอ้โหรอสซี่ครับจบอันดับสองไปจนได้ครับสำหรับสนามนี้ครับโอ้โหตามด้วยอเล็ก ลินเนี่ย
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their victory lap, let's take a look at the final ranking of today's race.
โมบิ ลี่พลอยปา กาโลและแจ็ควิลเลอร์นะครับ จอดฮะรอสซี่สนามนี้ครับ
Second place finish is an excellent result for both him and his team, giving them hope for the following races. These days, the podium is extremely valuable. MotoGP has never had so many competitive riders at the same time. Today, they were at their best and they deserve to celebrate. The level of the championship is only getting better. Consistent results seem to be the secret to a good season.